สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก สวัสดี เอฟ ซี สปป.ลาวสบายดี คลิปนี้นะคะเราจะมาดูพลังงานใครกำลังจะเข้ามานะคะ ใครกำลังจะเข้ามา หรือว่ากลับมาขอความรักคุณนะคะ ดี หนึ่ง ดี สอง และ ดี สาม นะคะ สามพลังงาน สาม Energy นะคะ ดี หนึ่ง ดี สอง และ ดี สาม นะคะ การอ่านพลังงานครั้งนี้นะคะ หรือเลือกในกล่องจากกล่องที่เราชอบนะคะ หรือ ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม เลือกจากตัวเลขนะคะ หรือเลือกจาก timestamp นะคะตัวที่บอกเวลานะคะในคลิปนะที่จะเลื่อนไปเลือกนะคะ ถ้ามีพลังงาน Energy ไหนที่ดึงดูดก็สามารถเลือกอันนั้นได้เลยนะคะเอาราคาเรามาเริ่ม Energy ดีที่หนึ่งกันเลย สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกพลังงานดีที่หนึ่งนะคะ ใครกำลังจะเข้ามากลับมาขอความรักคุณนะคะ เอาละค่ะเรามาดูพลังงาน Energy กันเลยนะ ใครกำลังจะเข้ามา ใครกำลังจะกลับมานะคะ ขอดูพลังงานเขานะคะ ขอพลังงานดูเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ใครกำลังจะกลับมา ใครจะเข้ามาขอความรักคุณนะคะ โอเค มามอบความรักให้คุณนะคะ ขอดูพลังงาน Energy ดีที่หนึ่ง พลังงานแรกไพ่ที่ตกออกมานะคะ มีพลังงานอ่าไพ่ The Chariot นะคะไพ่ The Chariot ราศีกรกฎนะคะ <coughs> ราศีกรกฎอาจจะมีสองสิ่งสองอย่างมาให้คุณกำลังเลือกก็ได้ คนที่คุณกำลังลังเลตัดสินใจนะคะ คนที่เคยเดินจากไปแล้วอ่ะคนที่คุณกำลังรอคอยก็ได้ มีพลังงานของตำรวจทหารวิศวกรคนในเครื่องแบบนะคะ คุณบอกว่าคนคนนี้นะคะ คุณอาจจะพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารแล้ว ความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบไปหรือความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างอยู่นะคะ ไม่ได้รับการเติมเต็มความรู้สึกของกันและกันก็ได้นะคะ เป็น energy ของคนที่เรากำลังรออ่ะมีพลังงานราศีกรกฎนะคะ เรารอนะ เรารอเขากลับมาเติมเต็มหัวใจให้เรานั่นเองนะคะว้าว อาจจะเป็นข่าวดีโชคดีของคุณนะคะ ที่กำลังรอคนคนนี้อยู่นะคะ อาจจะเป็นทหารตำรวจคนในเครื่องแบบอะไรก็ได้นะ ว้าวไพ่ชัดเจนนะคะ คนที่คุณรู้จักแล้วนะคะ ติดต่อกลับมา บางครั้งนะคะ มี energy พลังงานของสองสิ่งสองอย่าง หรือคนสองคนที่กำลังเข้ามา อาจจะเป็นคนที่คุณรอหนึ่งคน แล้วก็เป็นคนใหม่ก็ได้อีกหนึ่งคน เดี๋ยวเราจะมาเช็คพลังงานกันนะคะ ว้าว คนที่ห่างไกลไปนะคะ มีพลังงานชาวราศีกรกฎ แล้วก็มีพลังงานของเอ่อชาวราศีกุมนะคะ เขาหรือเธอผู้นี้นะคะ มีความโดดเด่นหน้าตาดีนะคะ ในช่วงระหว่างรอหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าเรากำลังรู้สึกเหมือนว่าเอ่อความห่างไกล มีความทนทุกข์ มีความรู้สึกเศร้าเสียใจอะไรก็ได้นะคะ มีความไม่แน่ใจ มีความไม่มั่นใจนะคะ เขาบอกว่าผู้ที่เข้ามานะนะคะมันเป็น energy พลังงานของคนที่รูปร่างหน้าตาดีด้วยนะคะอืมนะ รูปร่างหน้าตาดีกลับมาคราวนี้นะคะเขาบอกว่าให้อภัยเยียวยาใจที่รู้สึก รู้สึกเหมือนเขาเรียกว่าอะไรรู้สึกเหมือนทุกข์รู้สึกเหมือนเครียดวิตกกังวลอะไรบางสิ่งบางอย่างมันจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะความไม่ชัดเจนอะไรบางอย่างนะคะจะกลับมาชัดเจนมากขึ้นนะคะเขาบอกว่าด้วยความพยายามอะไรก็แล้วแต่บางสิ่งบางอย่างมี energy พลังงานชาวราศีกรกฎราศีกุมราศีมีนนะคะคนที่กำลังจะเข้ามานะ เป็นพลังงานของในอดีตเนี่ยบางครั้งอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะยังไม่ชัดเจนก็ได้ได้ห่างกันออกไปก็จะติดต่อเข้ามานะคะเป็น energy พลังงานเหมือน คน คนที่คุณรอคอยอะนะคะคนที่คุณรอคอยนะคะมี energy ความสัมพันธ์ที่เคยหยุดนิ่งไปแล้วนะคะกำลังลังเลใจนะคะ คนคนนี้หน้าตาดีนะอืมมีมีพลังงาน energy ของความเป็นข้าราชการเยอะที่สุดนะคะแล้วก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เปิดเผยมีความห่างไปนะคะจะติดต่อกลับมานะ โอเคนะคะอันนี้คือ ใครกำลังจะเข้ามากลับมานะคะมอบความรักให้คุณนะคะอ่า นะคะเป็นพลังงานความรัก energy ที่กลับเข้ามานะคะมอบความรู้สึกที่ดีๆให้ ต่อกันนะมีพลังงานของเอ่อขอโอกาสขอความหวังอีกครั้งหนึ่ง energy ดีที่หนึ่งนะคะ ดีหนึ่งนะเป็นความรักที่คนที่เคยหายไปจากคุณนะคะจะมีการติดต่อสื่อสารมาจะมีการมาขอความรักต่อคุณนะ อืมนะคะคนที่ห่างไกลไปหรือว่าเรากำลังตอนนี้มันเหมือนมันเหมือนมีพลังงานของอ่าความลำความความลังเลสับสนความลังเลสับสนในหัวใจเราในขณะที่เรารอเนี่ยเราก็เหมือนเหมือนว่าเวลาที่เราห่างไกลไปเราไม่มั่นใจเราไม่ได้รับการเติมเต็มจากความรักจากความรู้สึกนะห่างไปด้วยหน้าที่ภารกิจการงานของเขาก็ได้ของเขาด้วยก็ได้นะคะและเรารู้สึกเหมือนว่ายังอดทนรอคอยอยู่ตรงนี้ในความอดทนรอคอยมันเหมือนมีความเจ็บปวดบางครั้งสิ่งนี้แหละมันกำลังถึงเวลา คือมัน หมายถึงว่ามันถึงเวลาที่เราจะได้รับความสุขแล้วอืมนะให้มีความหวังมีกำลังใจในบางสิ่งบางอย่างอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่คุณรอคอยกำลังติดต่อกลับมาหรือคนนี้ที่คุณรออยู่นะคะก็คือเป็นการตัดสินใจของตัวพวกคุณเองนะคะว่านะคะเราจะไปต่อกับคนนี้ไหมคนนี้ใช่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีคนเก่าที่กำลังจะติดต่อมาคุณจะมีคนที่ติดต่อคือเป็นคนที่ดิวผ่านงานมานะคะผ่านงานมานะอืมผ่านงานมาก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบที่เรายังไม่รู้จักเลยก็ได้เป็นคนที่หน้าตาดีนะคะบางทีตอนแรกคบหาดูใจหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็ค่อยๆคุยไปก่อนนะคะ และบางคนพลังงานมันจะมีพลังงานอยู่สองอย่างคือคนเก่าที่รอคอยติดต่อกลับมาและคนใหม่ก็กำลังเข้ามานะคะมันเป็นสองสิ่งสองอย่างหรือการตัดสินใจกำลังจะเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่าง ดูเหมือนแบบดูเหมือนแบบกำลังมีเสน่ห์ดูเหมือนดาวศุกร์กำลังทำงานดีในพวกคุณบางคนบางท่านนะคะเพราะตอนนี้พลังงานของดาวศุกร์กำลังเดินดีนะคะใครบางคนอาจจะมีมีแฟนเร็วๆนี้มีความรักเร็วๆนี้มีความเข้าใจที่ดีต่อกันนะเป็น energy ที่ดีที่หมออยากจะทำให้พวกคุณนะคะไพ่ใต้สำรับเนี่ยมันเป็นการมีไมตรียื่นต่อกันมามีคนที่ทักทายมาพูดคุยมีความน่ารักละมุนละม่อมในความรู้สึกนะคะในหัวใจของเรานะมันเป็นสิ่งที่ดีๆนะคะ บางครั้งการเริ่มต้นใหม่การให้อภัยหรือการเยียวยาใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะลืมความเจ็บปวดหรือ กำลังบล็อก energy พลังงานของความเครียดความคิดแล้วก็รู้สึกเหมือนว่าไม่อยากได้ความรักเอ่อไม่อยากได้ความรักอีกแล้วเบื่ออยู่ในความสัมพันธ์ที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นมีพลังงาน energy block อยู่ในหัวใจของคุณกลัวความห่างไกลกลัวภาระหน้าที่กลัวความรักที่จะต้องจากกันไปบางครั้งความรักนะคะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะเรียนรู้ที่จะเข้าใจและให้อภัยปล่อยวางเนาะ ขอให้เจอความรักที่ดีๆนะคะสำหรับคนที่คุณรอก็ขอให้เขาได้กลับมาเนาะหมอแจนก็เอาใจช่วยอยู่ตรงนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย การดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี มาขอคนที่พร้อมโอนนะคะแล้วก็อ่านรายละเอียดใต้คอมเมนต์ใต้ description ให้ครบถ้วนก่อน การจัดเลขมงคลนะคะไม่ใช่เบอร์โทรมือถือหรือซิมโทรศัพท์นะช่องในช่องชุมชนจะมีรีวิวการจัดเลขมงคลนะคะโอเคดีที่หนึ่งหมอแจนไปก่อนวันนี้ขอให้มีความสุขขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกดีที่สองนะคะ ใครกำลังจะเข้ามานะคะใครคือบุคคลนะใครกำลังจะเข้ามามีพลังงานแบบไหน ใครจะกลับมาใครจะเข้ามานะคะขอความรักคุณนะคะเอาละ พลังงานดีที่สองนะคะการอ่านเป็นการอ่านพลังงานเป็นแบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะ ขอเปิดเป็น energy ของพวกเขาทั้งหมดเลยหรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะดีที่สองนะขอความแม่นยำนะขอพลังงานจากจักรวาลขอพลังงานที่แรงที่สุดนะคะ การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวม general reading ไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้นะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเกิดขึ้นจากการตัดสินใจของตัวคุณการกระทำของตัวคุณทั้งสิ้นนะคะไม่ใช่การอ่าน energy พลังงานไพ่ของหมอแจนนะคะใดๆทั้งสิ้นในการตัดสินใจใช้ชีวิตของตัวคุณขึ้นอยู่กับชีวิตและจิตวิญญาณของคุณเองใครจะกลับมาใครจะเข้ามาใครจะมามอบความรักให้คุณใครจะมาขอความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ขอดูเลยค่ะ ว้าวเป็น energy พลังงานไพ่ The Fool นะคะอืมใครที่เป็นคนโสดนะคะใครที่รักการท่องเที่ยวมีพลังงานของความสวยงามที่กำลังเข้ามาเขาบอกว่าปลดปล่อยความรู้สึกให้เป็นอิสระคนนี้อาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าอืมชอบเดินทางช่องชอบอ่ะชอบเดินทางท่องเที่ยวปล่อยชีวิตจิตวิญญาณเป็นอิสระหรือบางคนก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องความร่ำรวยอะไรมากเขาเป็นคนที่เหมือนว่าเวลาที่เราคุยเราพูดคุยด้วยแล้วเนี่ยนะคะอยู่ในความสัมพันธ์ที่สนุกสนานเบิกบานร่าเริงเหมือนเราจะออกไปผจญภัยโลกว่างและเออเราจะมีความรักกับคนคนนี้เราไม่ต้องคิดอะไรมากเรา ถ้าเกิดมีคนเข้ามาเราคุยได้เลยนะคะ เป็น energy พลังงานที่ดี ว้าวนะคะ New นะ พลังงาน New กำลังเข้ามา Two of Cup นะคะ ความรักความรู้สึกดีๆที่นะคะ เป็นการเติมเต็มนะคะ ให้และได้รับที่เท่าเทียมกันนะคะ คนที่มามอบความรักให้เรา เรารู้สึกดีต่อเขา เขาก็รู้สึกดี มันเป็น feeling ที่มีความสุขนะ อืม มันเป็นความ feeling energy ที่มีความสุขมากๆ เอาละมาดูต่อ ใครบางคนนะคะที่อ่ะใครบางคนนะในอดีตที่ผ่านมานะคะ ความรักเกี่ยวกับมุมมองเกี่ยวกับความรักของตัวคุณนะ บางคนนะเพิ่งเลิกเพิ่งเลิกลาไปนะ ความสัมพันธ์หยุดนิ่งไป ความสัมพันธ์ที่หนักเหนื่อย ความสัมพันธ์ที่แบกรับภาระกำลังรอคอยใครสักคนที่มีความมั่นคงต่อความรัก ที่ผ่านมานะ ที่ผ่านมานะอ่ะ The Sun กำลังมานะ ที่ผ่านมานะคะ Two of Cup อันนี้ของขยายของอันนี้พอตกมาอ่ะ The Sun พลังงาน The Sun นะ มันเป็นพลังงาน Energy New Energy ใหม่ ความรักสดใสเข้ามาแล้ว เขาบอกว่าความทุกข์ความเจ็บปวดที่คุณเคยเจอนะคะ ปล่อยเป็นพลังงาน The Fool คือทิ้งมันไป ลบทิ้งมันไปนะ Memory นั้น delete อ่ะ delete นะ delete ใจ ล้างใจไปนะ ให้รู้สึกเบาสบายอิสระพลังงานใหม่กำลังเข้ามา อันนี้เป็นคนใหม่นะ ดี สอง จ๋า ดี สอง จ๋า แสดงความยินดีด้วย คนที่เข้ามาเป็นคนใหม่ generation ใหม่นะ เอาละนะ Two of Wands การรอคอยแสงนะแสงสว่างความรักนะคะ พลังงานคู่รัก พลังงานความช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ อืม คุณรอคอยนะ แสงสว่าง คุณรอคอยความรัก คุณรอคอยยังมีความหวังนะคะ เอาละนะ เราจะไม่ได้รอคอย เราจะไม่สูญเปล่า เราจะไม่เสียเปล่านะคะ เรารอคอยความรัก ความรักมาหาเรานะคะ Queen of Swords นะ พลังงานไพ่ The Fool นี้นะคะ ถึงแม้เราจะคบกันนะคะ ในความรู้สึกเบาสบายอิสระเราความรู้สึกว่ายังไม่ commitment หรืออะไรก็มีความจริงจังในระดับหนึ่งนะ มีความจริงจังนะคะ มีความชัดเจนในการพูดคุยนะ ถูกใจนะคะ ถูกใจของเรานะ Queen of Swords นะ จริงจังตั้งใจชัดเจนนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆนะ พลังงาน energy ของเขาเนี่ย เอาละนะคะ Six of Swords นะ ความรักต้องมีการเดินทาง ตอนนี้อยู่ห่างไกลกับเรานะคะ ยังไม่ได้เจอ ยังไม่ได้เจอกันนะคะ นะคะกำลังจะเข้ามา มีการอยู่ห่างไกล มีการอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรก็ได้ทั้งหมดสิ้นนะคะ King of Swords ว้าว อะ เนื้อคู่มาแล้ว The Sun นะ เนื้อคู่มา Queen of Swords นะคะ King of Swords โอเค เป็นพลังงานที่คู่กันเลยในสำรับ Two of Cups ก็ออกมา ว้าว ว้าว my god my god เอาละนะ ดีมากเลยนะกำลังจะมีคนใหม่เข้ามามอบความรักให้คุณนะ เอาละมาดูต่อ อ่า Nine of Wands นะ Two of Wands นะ กลายเป็น Nine of Wands การห่างไกลไม่เป็นอุปสรรคนะคะ ในการคบหาดูใจ มันมีความรัก มันมี passion มันอยากจะคุย มันอยากจะมาหา อ่า มันอยากจะติดต่อสื่อสาร มันอยากจะพูดคุย มันอยากจะเดินทางนะ เอาละนะคะ มีความจริงจังชัดเจนตั้งใจนะคะนะในความสัมพันธ์เลย Ace of Pentacles ว้าว ไพ่ใบนี้นะคะมันเป็นเอ่อรูปเหรียญเนาะรูปเหรียญถ้าเป็นไพ่ทาโร่ธรรมดา อันนี้จะเป็นรูปหน้าผู้หญิงหรือหน้าผู้ชายคือเรามีความรักชัดเจนนะเออ Ace of Pentacles นะอืม Ace of Pentacles นะคะ Ace of Pentacles นะ Ace of Pentacles ก็คือความรักที่จักรวาลหยิบยื่นให้เรา นะคะถ้าใครนึกไม่ออกก็ดูที่มุมเนี่ยมุมกล้องเนี่ยอันเนี้ย Ace of Pentacles นึกออกใช่ปะอ่าเนี่ยแหละจักรวาลมอบความรักให้คุณแล้วนะคะเป็นคู่เป็นคนที่เวลาคุณเจอเขาอ่ะ เป็น The Sun เนี่ยบอกเลยนะรูปร่างหน้าตาลักษณะเราจะไม่ระบุสีผมสีผิว everything away เราไม่ระบุนะคะเพราะว่ามันเป็นภาพรวม energy รวมเราพูดเจาะจงไม่ได้สีผมสีผิวสีตาอะไรเราพูดไม่ได้เราพูดแต่พลังงานของเขามีความโดดเด่นหน้าตาดีโปรไฟล์ดีรูปร่างหน้าตาดีเวลาคุณเจอคุยพูดคุยกับเขาเขาถูกใจหรือคุณถูกใจเขาด้วยเพราะมันเป็น energy The Sun อะ เราไม่คิดว่าเราจะเจอคนแบบนี้ที่เป็นไลฟ์สไตล์คล้ายเราความคิดเหมือนกันเคมีตรงกันเข้ากันนะรูปร่างมือเขาหรืออะไรถ้าเราเจอหรือเราพบเห็นหรือเราเจอเขาเนี่ยเราจะรู้สึกชอบอ่าชอบใจมีความอบอุ่นในหัวใจนะคะเขาดูแล take care เราดีเหมือนเราดูแลเขาถ้าเกิดไม่เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดจะมีการมาหากันมีการมาเจอกันมีการพากันไปท่องเที่ยวเดินทางต่างๆนะคะบางสิ่งบางอย่างอะไรนะอืมที่มันจะชัดเจนขึ้นอ่ะอืมมันจะเป็นไปในทำนองนั้นเพราะมันเป็น Knight of Wands ความรักพลังงานความรักที่รอคอยมันมี passion มันมีความรู้สึกถึงกันมันมีอะไร energy ที่ต่อติดต่อสื่อสารเคมีเข้ากัน Two of Cups กับ King of Swords กับ Queen of Swords อยู่ด้วยกันนะคะแต่ตอนนี้เขากับคุณอาจจะ อาจจะอยู่ห่างอยู่คนละจังหวัดหรืออยู่คนละประเทศอะไรก็ได้นะคะตรงนี้ถ้าเกิด energy ใหม่เข้ามาเขาบอกว่าค่อยๆคุยไปและศึกษาเรียนรู้ แต่ต้องขอย้ำก่อนนะว่าครั้งนี้มันเป็นพลังงานภาพรวมของดีที่สองแสดงว่าคุณน่ะคนใดคนหนึ่งมี energy แบบนี้ที่แรงแต่เรายังไม่เรายังไม่รีบกระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์นะคะต้องบอกก่อนเราไม่รีบกระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์ไม่ใช่บอกว่าหมอแจนดูวันนี้ฉันจะเจอเนื้อคู่คนคนนี้ที่เข้ามาแน่เลยมันไม่ใช่แบบนั้นอันนั้นคือต้องเสียเงินห้าร้อยเก้าสิบเก้าเพื่อเสียค่าครูดูดวงส่วนตัวเพื่อพูดคุยก่อนนะคะว่าคนนี้ที่เข้ามานี่ใช่จริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเออดูดวงทั่วไปแล้วก็นั่นเลยชีวิตเราถ้ามันเกิดมันผิดพลาดนะคะมันคือเหมือนว่าไม่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยกับความผิดพลาดในชีวิตอ่ะมันเหมือนว่าป้องกันไว้อะไรแบบนี้หรือจะดูกับหมอดูท่านอื่นก็ได้ที่คุณคิดว่าอยากจะดูกับเขานะคะอันนี้เป็น energy รวมที่มันเป็นสิ่งดีๆเราก็นำมาบอกนำมากล่าวนำมาเสนอให้ฟังนะคะเป็นพลังงานนะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงาน energy ใต้สำรับนะ โอเค เรามาดูใต้สำรับก่อนนะมันเป็น energy ที่ดีอะ King of Cup นะอืม แสดงว่าคนนี้เออมันเป็นอะไรที่ถูกใจคุณเลย King of Cup มีความรักมาให้เต็มเหนียวเลยเออนะ สิ่งดีกำลังมาแล้วสิ่งดีกำลังมานะ บางคนรอคอยความรักนานมากอ่ะอืมนานจริงๆนะเพราะมันมี Five of Cup อยู่อ่ะนะคะ พลังงานความรักที่เรารอมานานตอนนี้ energy พลังงานเข้ามาดีนะแล้วดาวศุกร์กำลังเดินดีใครบางคนกำลังจะรู้สึกว่า มีคนเข้ามากำลังรู้สึก feeling อะ feeling ข้างในภายในจิตและในใจของพวกคุณลึกๆอะมันกำลังแบบอืม เขาเรียกว่าอะไรอะช่วงนี้อาจจะแบบมีอารมณ์โรแมนต์โรแมนติกเอ่อมีอารมณ์แบบอะไรชอบฟังอะไรหรือเสพอะไรที่มันดูแบบโรแมนติกอะเออนะแบบนั้นอารมณ์ความรักความรู้สึกมันกำลังจะมามันเกี่ยวกับดวงดาวที่เบื้องบนที่กำลังเดินดาวศุกร์เข้าราศีตุลนะพลังงานความรักจะมานะคะอืมนะอันนี้เป็นแบบภาพรวมถือว่าดีสุดๆเลยดีที่สองนะแสดงความยินดีด้วยอ่ะชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพใครอยากจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะก็โอนเงินมานะแล้วได้ดูนะโอนเงินก่อน สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ดูได้เลยหรือโอนหลังจากนั้นก็จองคิวไว้อีกวันหนึ่งนะคะไม่ต้องรอคิวนานหมอบอกเลยนะโอเคนะคะไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะดีที่สองนะ สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกดีที่สามนะคะใครกำลังจะเข้ามานะคะกลับมาขอความรักคุณมอบความรักให้คุณนะคะขอพลังงานดีที่สามขอพลังงานที่แรงที่สุดนะคะมี energy ที่ดีที่สุดแรงที่สุดนะคะขอพลังงานจักรวาลขอพลังงานไพ่ทาโร่ใครจะเข้ามามอบความรักให้คุณนะคะใครจะใครกำลังจะกลับมานะคะหรือคนใหม่หรือคนเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีเป็น energy ที่ดีนะคะมาขอความรักคุณนะคะโอเคดีที่สามขอดูพลังงานนะคะขอดูพลังงานมีไพ่ตกออกมาอ่าพลังงานของพวกเขาเหล่านั้นนะคะ Queen of Swords นะ King of Swords หรือ Queen of Swords นะคะเป็นพลังงานที่จริงจังชัดเจนนะพูดจริงจริงจังชัดเจนซีเรียสกับชีวิตนะคะเอ่อฟันฝ่าอุปสรรคเป็นคนเก่งแข็งแกร่งเข้มแข็งว้าวนะคะมีพลังงานที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะคนคนนี้คือจะเป็นคนที่พูดจาชัดเจนนะอืมนะคะ judgment อันนี้คือมันอ่าหมายถึงว่าส่งบทเพลงส่งความรักสื่อรักนะคะหรืออ่าคู่ความอ่าคู่รักทางความคิดความรู้สึกอ่าทางชีวิตจิตวิญญาณอ่านะคะมาแล้วมาแล้วความรักของฉันนะคะความรักของฉันนะคะความรักของฉันมาตามคำเรียกร้องเอาละเรามาดูกันต่ออีกสามใบขอดูพลังงานนะคนที่เข้ามามอบความรักอ่ะเอาละนะ Page of Cup ว้าวเขาจะส่งเพลงมาเขาจะส่งข้อความมาเขาจะส่งมาทักทายเป็น energy ใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันนะเดี๋ยวมาดูกันนะเรามาดูกันอ่ะมาดูสิคะว่าใครนะเก่าใหม่อ่ะขอดูพลังงานที่แรงที่สุดอ่ะ Six of Pentacles นะคะให้และได้รับที่เท่าเทียมกันนะอืมการให้ได้รับที่เท่าเทียมกันมีการช่วยเหลืออะไรบางสิ่งบางอย่างซึ่งกันและกันนะคะคอยดูแลนะ อ่าโอเค Knight of Pentacles นะคะ มอบความรัก มีการช่วยเหลือกันด้านการเงินด้วย มีการดูแล take care support อะไรดีนะ เป็นคนฐานะดี Energy พลังงานใหม่ๆนะ พลังงานใหม่ พลังงานใหม่ ความรักใหม่ๆกำลังจะเข้ามา ความรักใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะ พลังงานหมอคิดว่าดีที่สามนี้เป็นคนใหม่ Energy ใหม่ที่กำลังจะเข้ามา มีการส่งข้อความข่าวสารนะ มีการพูดคุยติดต่อสื่อสาร อ่า Energy ใหม่จริงๆ Seven of Cups นะคะ Seven of Cups นะ บางสิ่งบางอย่าง หลายสิ่งหลายอย่าง หรือคนหลายคนที่กำลังเข้ามาให้คุณเลือกนะคะ ตอนนี้แสดงว่าเขาบอกว่านะ สวยเลือกได้หล่อเลือกได้อะนะคะ มีใครมาคุย มีใครมามอบความรักความรู้สึก มีคนเข้ามาแน่นอนตอนนี้นะคะ อืม คุณโดดเด่นนะคะ พวกคุณโดดเด่นนะ มีคนมามอบความรัก มีคนมาขอความรักนะคะ นั่นไง เห็นไหมคะ Seven of Cups นะ อืม มีคนมา มีคนเข้ามานะคะ อ่า ยื่นความสัมพันธ์หลายคน มีคนมาคุยหลายคน Ace of Cups นะ นะคะ ในหนึ่งคนคนนี้จะมีคนที่เป็นเขาเรียกว่าความรักทางจิตวิญญาณที่จะมอบความรักให้คุณ การรอคอยเขานะคะและคุณ ว้าว Page of Cups นะ Energy นี้เป็นพลังงานของชาวราศีพฤษภบางคนต่างศาสนา บางคนต่างภาษา บางคนเคยเรียนด้วยกัน บางคนเป็นครูบาอาจารย์ มีพลังงานของความรักศีลเสมอกันอะ Page of Cups นะอ่ะเอาละนะ ความรักนะ ความรักทาง ความรักทางจิตวิญญาณคุณมา ความรักศีลเสมอคุณมา คนใหม่ generation ใหม่นะ เลือกให้ดีนะ เผื่อเข้ามาหลายคนนะ ดูดีๆด้วยนะจ๊ะ โอเค เอาละมา ว้าว Six of Pentacles นะคะ การให้และได้รับเท่าเทียมกันนะคะ คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันอะทางชีวิตจิตวิญญาณอะไรก็ได้ ทางงาน ทางเงิน ความรู้สึกอะไรก็ได้อะมีการช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างซึ่งกันและกันนะคะ Ten of Cups นะ อืม เนี่ย ความสุข การเป็นครอบครัวปิกนิกอะไรก็แล้วแต่ พา พากันไปหาผู้หลักผู้ใหญ่อะพาเปิดตัวอะไรก็แล้วแต่นะ มีการนัดดูตัวก็ได้นะคะ มีการพาไปเปิดตัวก็ได้นะอะ Knight of Pentacles นะคะ รวมกับ Three of Pentacles นะคะ การสร้างความสัมพันธ์ที่ขยายตัวขึ้น การพัฒนาความสัมพันธ์ในรูปแบบความมั่นคงนะคะ อืม นะ อันนี้คือดีงามมากเลยนะเนี่ย อืม นะคะ มีความจริงจังชัดเจนในความสัมพันธ์ในการพูดคุยนะคะ เขาก็จะขอคบขอคุยนั่นแหละ เป็น energy คนใหม่ที่กำลังจะเข้ามา แต่หมอคิดว่าคงจะมี เอ่อ พลังงานประมาณ สองสาม คนนะ ดูดีๆนะคะ เลือกให้ดีแล้วกัน จะมีคนคนหนึ่งที่จริงจังชัดเจนแล้วก็ดีกับเรานะ เอาล่ะ คนที่เข้ามานี้ประมาณสองคนขึ้นไปหรือสามคนนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ Two of Pentacles แสดงว่ามีบางสิ่งบางอย่างคุณกำลังเลือกสองคนนะ บางคนมีถึงสาม บางคนมีสองคนขึ้นไป คุณดูดีๆนะ เพราะว่า Queen of Swords ถ้าเป็นพลังงานของคนที่กำลังจะเข้ามาจริงจัง แต่ถ้าเป็นพลังงานของคุณคือคุณกำลังจะเลือกหรือจะจริงจัง เพราะว่ามันตกกับ Seven of Cups เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณกำลังเลือก คุณจะเลือกถูกไหม คุณกำลังลังเลหรือสับสนก็ได้นะคะ เขาบอกแบบนี้ Energy นี้ที่เข้ามานะ สองคน สองสิ่งสองอย่างนี้นะคะ เลือกดีๆนะ อย่างไรก็แล้วแต่เป็นพลังงานดีถึงแม้จะเป็นภาพรวมนะคะ ในส่วนของคนที่เข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ การคิดหรือตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่นะคะ อย่าเพิ่งทึกทักว่าอันนี้มันเป็นดวงของคุณอย่างงู้นอย่างนี้ คนที่เข้ามาหรืออะไรเราอย่าเพิ่งกระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นกับดักของวิบากกรรมหรือเจ้าเวรในกรรมหรืออะไรก็ได้ ให้ตัดสินใจดูดวงกับคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นแบบพูดคุย ถ้าจะดูดวงกับหมอแจนก็ได้ เพราะว่าบางทีนะคะ เสียเงิน สามสิบ นาที ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ มันก็จะทำให้ชีวิตเราไม่ได้ผิดพลาดเวลาคนที่เข้ามา เราก็จะไม่เลือกคนผิดนะคะ เหมือนเรามีเขาเรียกอะไรเข็มทิศนะ เข็มทิศในการที่เราจะคบใครหรือเข็มทิศชีวิตอะไรประมาณนี้นะนะคะ เป็นแผนที่ที่เราจะเดินไปในแนวทางที่ดีหรือที่ถูกต้องนะคะ ก็เช็คดวงบ้างนะคะ โอเคนะ เด็กที่สามอืม energy เอ่อ energy ดีที่สามเนี่ย เออ คือดีนะนะคะ ก็เลยเราก็ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะ มีพลังงานชาวราศีพฤษภด้วยนะที่เข้ามา แล้วก็อาจจะเป็นชาวราศี เมถุน อ่ะ ไม่ เมถุน ชาวราศีธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เป็น energy ประมาณนี้นะนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่นะ ขอให้มีความสุขนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ